เดี๋ยวดูก่อน พี่ชายครับ พี่ชาย โคตรเท่ โอ้ย พิมพ์ห้าห้าห้าอ๋อ โอเค โอ้เออเดี๋ยวใช้ ห้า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  เฮ้ยกาชาพอง กาชาพองโทรหาเฮีย เฮียฉัน ทอทอ เอ้ย โอ้โห โอ้โหมันน่าเปิดโทรศัพท์ค้างเลย โอเค โหมาก็รถพังเลยมา จี ที อาร์ อาร์ สามห้า อาร์ สามห้าต้องมา อืม อืมนี่ สถานที่เปิดแห่งใหม่ พอให้ช่างซ่อมทีเดียว ที่เงียบๆสาม จี ที อาร์ หา ตูดเช็ดรถไป มา กาชาพองอ๋อกดผิด มา มา กาชาพอง อ่ะ จี ที อาร์ อาสามห้า ไหนวะ โอ้อะไรวะค่าแสนดี เอามาทำไม เดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ท่านี้มันไม่ได้ เฮ้ย ใส่ต้อง ท่านี้แล้วแหละ นี่สไปเดอร์แมน จี ที อาร์ มา จี ที อาร์ จี ที อาร์ อาร์ สามห้า อาร์ สามห้า อาร์ สามห้า อ๋อไม่เห็นมีวิแววรถเลย เฮ้ยเออจักอ๋อจักรยาน อ๋ออะไรวะ จักรยานก็ได้พี่ชายเฮ้อ มันใกล้มาละ ใส่ต้องหาท่าสเมล ท่าอะไรดีวะ อ่ะนอนก็ได้ นอนเปิดเลย ยูส มา มาหน่อย รถนะครับรถหน่อยรถ รถรถอ๋อ อะไรวะเอามาทำไม ไม่ได้จะทำ ขอรถอะอืมขอรถเข้าใจไหมคำว่ารถ เฮ้อ อ่าดูรถสักคันรถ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 โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เนี่ย มันไม่มา โอ้ สองลูกสุดท้ายแล้ว เปลี่ยนสถานที่ดีกว่า พี่จะ นะเปิดไหนดี เปิดไหนดีวะเดี๋ยวโทรโทรถามเปียกก่อน ฮัลโหลเปียก
แป๊บนึงแป๊บนึงฮัลโหล
ฮัลโหล
มีอะไร
เอ่ออยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้อยู่หน้าโรงพยาบาล
อ๋อมีที่แนะนำเปิดกาชามา ยังเปิดไปแล้วเกลือเกลือ
ไม่มีไม่มี ต้องรอเปิดคนเซิร์ฟเอ้ยต้องรอตอนเช้าอ่ะ
อ๋อ
คนน้อยๆถ้าคนเยอะมันจะแหลก
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวไป Warzone ก่อน
โอเค มาไม่อยากเปิดอยากเปิดตอนเนี้ยทำไมอ่ะ นี่เนี่ยตรงนี้เนี่ย มา